ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โอ้ยยังจะดีคือกันเจ้าก็
แม่นสาวพิษฮู้บ่แม่นหยังเนาะ
บ่ฮู้แหล้ว
บ่ฮู้บ่
โดย
<laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นไปเฮ็ด้เวียกอยู่ทางอาณาเกาหลีเนาะฝากเงินเมื่อให้สาวพิษในเด้อเพิ่นว่าเนาะ
โอ โอ
โด้ยเป็นจำนวนเงินอยู่ 1,000 บาทเนาะ เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะ ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามมื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญมาก็มีโอกาสเนาะดีคือว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็คือทางอยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศเกาหลีเนาะเพิ่นก็ได้ ฝากเงินมาให้สาวพิษเนาะก็เป็นจำนวนอยู่ 1,000 บาทเนาะเพื่อมาช่วยอานะซื้อนมให้สาวพิษ ซื้อนมให้ลูกเนาะโดย ก็ สาวบุญมาก็ขอขอบคุณขอบใจน้ำเพิ่นเนาะ ที่อานะ ไว้เนื้อเชื่อใจให้สาวบุญมามาเป็นสะพานบุญให้เนาะ โดยซั่นแล้วเราเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะหรือว่า ไปเบิ่งว่าสาวบุญมามอบเงินให้สาวพิษเนาะโดยซั่นแล้วไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลย เนาะวันนี้ก็มาหาสาวพิษอยู่เฮือนสบายดีสาวพิษ
เจ้าสบายดี
เจ้าสบายด
โดยี บ่ได้ไปทางใดเนาะมื้อนี้
มื้อนี้เกี่ยวข้าวตัวเอง
โอ
โอ้
เกี่ยวข้าวตัวเองมื้อนี้นะ
้
โดย
โอ้ ว่าสิมาหาตั้งแต่มื้อวานนี่เพราะว่าไปหาเกี่ยวข้าวเนาะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โอ
โอ้เกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นจ้างวันเท่าใด
้
วันละแสน
โอ้วันละแสน โอ้
โอ้เพิ่นจ้างวันละแสนเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเฮ็ดแล้วเตาเนาะ
ก็ไปอยู่แต่ว่ายังบ่ทัน้ว่าง
โอ
ว่าเกี่ยวข้าวจักมื้อสองมื้อจั่งสิให้ไปให้เพิ่น
โอ้
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็โทรนำอ้ยู่
แบบมื้อใดบ่ได้เฮ็ดเตาก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวจังซี่บ่
โดย
โอ้ อ้าวคือเกี่ยวข้าวตัวเองให้ซะจักแล้วแล้วบ่
มันแบบสุกแหน่บ่สุกแหน่อาศัยแบบเกี่ยวย้อนเอา
โอ
โอ้แบบชุกบ่เสมอ
้
โดย
อืม
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเกี่ยวข้าวแน่เนาะ
ข้าวมันแบบว่ามันตายคืนหั้นนะ
อื
โอ
ม้ แบบตัวสุกตัวบ่สุกเนาะปนกัน
โดย ก็สิท่าเกี่ยวก้อมเดียวก็ย้านมันหงอยก่อนตัวมัน
แก่บ่พร้อมกัน
ตัวบ่สุกก่อนเนาะ
สุกก่อน โดย
ลูกไปไสซะมื้อนี้
อยู่นานำแม่
โอ้ไปนานํแม่มื้อนี้
โดยก็น้องก็เข้ามาเอานี่นะ ก็พอดีเพิ่น <laughs> โดย
โอ้มาเอาเครื่องบ่ โอ
เอ้อ
โดย บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อนี้เกี่ยวข้าวเจ้าของมื้อนี้เนาะ
หารายได้ <laughs>
<laughs> แล่น แล่นเกี่ยวข้าวเจ้าของแน่เกี่ยวข้าวรับจ้างแน่
<laughs>
โดย
โดย
สลับไปมานี่ละ พอได้ซื้อกินเนาะ
บ่ได้ซื้อกินเนาะวันละแสนก็
ซื้อ นมซื้อหยังให้ลูกอีกแน่เนาะ
ถือว่า
โดย
คุ้มอยู่จักช่วงมื้อสองมื้อเนาะ <laughs>
ไปเฮ็ดเตาแหน่เพิ่นก็เนาะหลายแนวเฮ็ดได้นี่
โดย ยามใดแบบว่าได้เงินเตามาแบบ2-3แสนนี่ก็อาศัยแบบซื้อมาตุนไว้หั้นนะ
โอ
โอ้แล้วก็เฮ็ดเวียกตัวเองไป
้
โดยมันก็สิได้ดนแหน่นมลูก
ซี้เนาะ อื
บางทีแบบบัดเฮาถือเฮาบ่มีเงินผัด
ม
บ่มีมันสิยาก
อันน่ะยากแหล้วเนาะ
โดย
มีแต่ซื้อมาซ้อนไว้
แม่น
<laughs> วันใดมันได้แล้วก็ซื้อมาตาไว้เพิ่นว่าเนาะ กินนี่เบิดแนวได้มื้อทิศกุ้มบ่กล่องหนึงนี่
บ่ฮอดทิศเดะกล่องหนึ่ง
บ่ฮอดทิศกล่องหนึงอันใด
โดย
โอ
แบบเพิ่นให้ญ่เพิ่นยังกินเก่งเดะ
อ๋อ
โอ้ใหญ่ขึ้นแฮ่งกินหลายขึ้นเนาะ
<laughs> ยังกินเก่ง
โอ้
กล่องเท่าใดเดี๋ยวนี้
น้องใส่เบอร์2เดะ
โอ
ก็ 110,000
้ โอ้ 110,000เนาะ
โอ
โดย
้
โอ้ถือว่าทิศ ละแสนปลายพู้นแหล้วนี่เนาะ
แบบนมนี่สะผิดแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ราคาบ่คือกันบ่
เบอร์1นี่สิแพงกว่า
โอ
โอ้
เบอร์ห้นึ่งแพงกว่า
ตอน เราใช้เบอร์1น่ะเนาะตอนมันยังน้อยน่ะก็แสนซาวปลายพันเดะ
โอ้คือเดี๋ยวนี้
อืมกล่องหนึ่งอะนะ
โดย
คือปัจจุบันนี้นี่กินเบอร์สองก็110,000
โดย
ต่อกล่องโอ
โดย้
ถือว่า คันว่าเบอร์สองมีฮอดเบอร์ได้ซั้น
มีเบอร์3บ่ว่าเห็นไปเห็นมีเบอร์3แหน่
อ
ก็ถือ
ก็สิถ้า
ื
ใหญ่
มันใหญ่
ม
ขึ้นอีกแน่เนาะจั่งได้ซื้อกินเบอร์สาม
อีกจั่งโดยจั่งสิได้ใช้เบอร์3ให้
ตามอายุอานาของเด็กน้อย
มันก็คือสิถูกกว่านะ
แม่นแม่นแม่น มันก็คือสิถือกว่าแหละ
โดยก็ท่าให้เพิ่นใหญ่ก่อน6เดือนจั่งสิ
โอ้ ได้เท่าใด6 เดือนแล้วบ่เดือนนี้
5เดือน
โอ้ได้5 เดือนแล้วหากินเบอร์สอง
5 เดือนกับ1 มื้อ
อืม
อืมอันนั้นก็หนึ่งมื้อ
โดย
คือว่าข้าวตัวเองก็เกี่ยวได้หลายไร่แล้วบ่จ๊ะสาว
ก็ว่าหลายๆให้บ่ก็บ่จักแบบเกี่ยวน้อยๆหนึ่งแล้วก็ไปให้ต้นให้ใหม่
โอ้ แบบหาเกี่ยวบ่อน้
โอ ปั้นนะบ่ท่านได้ปั้นจักเทื่อบ่นี่
ตีเอาตีได้2สอบพอเพิ่นไปปะไปสีหว่างหนึ่ง
โอ้
โอ้
ตีเอาพร้อม
โดย
ตีแล้วก็เอาไปสีเลยเนาะโอ
โดยมันบ่ทัน้เดะ
คันสิ
คันว่าสิซื้อก็
คันสิท่าปั้นถ้ามันน้อย
โดย มันพอกระเทินแบบหมู่ก็คือสิบ่อยากมาปั่น
โอ้ตีเอาแล้วก็เอาไปโรงสีเลยเนาะ
แม่นมันน้อยเนาะ
โดย
อืม
เจ้าพิษก็ได้กินข้าวใหม่แล้วได้นี่เนาะ
สิได้กินข้าวใหม่แล้ว
<laughs>
อืม เป็นได้ FC เฮา ถือว่ามีหลายขึ้นอยู่เนาะ
โทรมาหลิ้นมาลมนำน่ะเด้
<laughs> ยังบ่จักแหละ
<laughs> เออ
ยังบ่จักแล้ว
ก็มีอยู่แล้วว่าผู้โทรมาหลิ้นกันเดี๋ยวนี้
ยังก็เพิ่นหาก็ มาเซอร์ไพรส์เดะโทรศัพท์กำลังสิ
โอ
โอ
ใช้
้
้
แต่ยังบ่ทันได้อันน่ะ
ยังบ่ทันได้สมัครเฟซสมัคร
โอ้ยังบ่
โอ
หยัง
ทันได้สมัครเฟซสมัครหยังครับ
้
โดย
โอ
เพิ่นฮักเอาโทรศัพท์มาให้
้
โดย
โอ้
โอ้ผู้ใหญ่ทางใดสิซื้อให้น่ะ
เพิ่นว่าทางเมืองนอกพู้นล่ะ
โอ
โดย้ผู้ใหญ่ใจดีโดยแม่น
ซื้อมาให้ได้ โดยมาทางช่องของไผเกาะนี่นะ
ของไผบ่ซีบ่ชื่อซีบ่
บ่แสนบ่
บ่แซนบ่
โอ
โอ
น้องก็
้
้
บ่จักเพราะว่าเพิ่นมาเทื่อแรกหั้นนะ
มีอาณาผู้ใหญ่ทางอาณาช่องบ่เซนเนาะซื้อโทรศัพท์มา
โอ้
โดย
ให้สาวพิษเนาะ
อืม
โดยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตั้งฮอดเพจบ่
แบบ ยัง
โอ
โอ้้ก็ดีใจนำเนาะถ้าบุญมาเนาะ
โดย
ใจนำสาวผิดเพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นว่าแบบบ่แสนก็สะใภ้ขนาดเพิ่นว่า
มาแบบ <laughs> บ่รู้จักความสิเว้าอะ
ยังบ่เคยจัก
เออเพิ่นบ่ได้นัดล่วงหน้าเนาะโอ้ถือเป็นนัดเพิ่
เนาะ แม่น
โดยมื้อนี้ก็เฮาก็สะพายเพิ่นคือกันนะมื้อนี้มาเสิเด้
นมา สะใภ้คือกันว่าถ้าบุญมา
แม่น
อ้าวถ้าบุญมามีหยังสะใภ้นะ
โอ้ข่อยเจอ ก็มีอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โอ้ยจะดีคือกันเจ้าก็
แม่นสาวพิษฮู้บ่แม่นหยังเนาะ
บ่รู้แหล้ว
บ่ฮู้บ่
โดย
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นไปเฮ็ด้เวียกอยู่ทางอันน่ะเกาหลีเนาะ
โอ อ่ะแต่บุญมากับผู้ใหญ่ใจดีเมืองนอกคือกันจ้ะ
แม่นเมืองนอกคือกันได้
<laughs>
แต่ว่าเมืองนอกผู้นั้นนี่จักสิแม่นอยู่อันสหรัฐบ่เนาะ
แม่น
โดยแต่ว่านี่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศเกาหลีเนาะเพิ่นก็เห็นคลิปตั้งแต่สาวบุญมามาถ่ายสาวพิษแต่คลิปแรกๆแล้วก็คลิปทำอิฐเนาะ
อื ม อื มถือว่าคลิปแรกเนาะ
โดย แม่น
ที่เพิ่นเห็นเจ้าบุญมามาถ่ายชาวผิดนี่ได้
แม่น แม่น
โอ้เพิ่นหากันมาเซอร์ไพรส์มื้อนี้
แม่นเพิ่นก็ว่า
โอ้
อัน เอาอันนั้นฝากเงินเมื่อให้สาวพิษในเด้อเพิ่นว่าเนาะ
โอ้
โดยเป็นจำนวนเงินอยู่ 1,000 บาทเนาะพอซื้อ้
โอ
โดย
1,000 บาท ถือว่า ถ้าเทียบใช้เงินกีบเราก็
ก็
หลายแสนอยู่เนาะ
โดยหลายแสน
โดย
โอ้
เติบ
ถือว่าได้ค่านมน้องเพิ่นได้
แล้วก็
หลายกล่องอยู่เนาะสาเหตุเนาะ
ได้ค่านมแหน่แล้วก็มาจุนเจือในครอบครัวนี่ล่ะ
โอ
แม่นเนาะ
้
โดย
ก็บ่ได้ซื้อทั้งมีแต่นมเนาะทั้งแพมเพิร์สอีกเนาะ
โดยแม่น
โดย
จักว่ามันเพิ่นเหียแล้วบ่
บ่เว้าเลยเฮียเนาะ ข้อยก็เป็นโทษได้กับเงินเฮีย
<laughs>
จำนวนอยู่ 1,000 บาทเนาะ ก็เป็นอันน่ะฮู้เพิ่นเฮ็ดอันนั้น อยู่ 1,000 บาทอ้าวสาวพิษอันน่ะขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่
โดยก็ขอมกขอบใจเนาะที่ว่าติดตามน้องมาตั้งแต่คลิปแรก ก็แบบคิดอีต้นเนาะที่แบบว่าฝากเงินมาให้น้องพอได้แบบว่าจุนเจือสิในครอบครัวหั้นนะก็ขอให้แบบ
โอ้
อืม
เพิ่นประสบความสำเร็จในเวียกการงานเนาะ ก็อยู่อายุมั่นขวัญยืน
โดย
แล้วก็ <laughs> ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงเนาะก็น้องก็เว้าบ่เป็น <laughs> ก็พอส่ำนี้แหละ
โดยเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจน้ำเพิ่นเนาะ
โดย โดย
ที่ฝากเงินมาให้สาวพิษเนาะเพื่อจะอาณาไปซื้อนมให้ลูกแน่ซื้อเพิ่นพอกเพิ่นเพิดนั่นแหละเนาะ
โดย
ให้ลูกเนาะหนึ่งมาเพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดยหนึ่งมาก็บ่มีผู้หาเงินหาคำช่วยเพิ่นว่า
เลี้ยงเดียว
สิหาเงินอาณาซื้อนมให้ลูกแน่เนาะบัดใช้ ในชีวิตประจำวันแน่เนาะ
โดย
โดย ก็ขอบมุกขอบใจนำเพิ่นก็ไปก็ปรารถนาให้สุขภาพแข็งแรงหั้นแหละเนาะสะพิษ
โดย
โดย ก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะ
โดย
โดย อายุมั่นขวัญยืนคืออาณาเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ ก็แต่ละคนก็ปรารถนาอยากอายุมั่นขวัญยืนนั่นแหละ โดยก็ให้เพิ่นแม่น
เจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะสายบุญมาเนาะ
โดยก็ให้โชคให้ลาภเข้าเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นเอาให้เฮาอาณา
เฮ็ดอัน
โดยก็โดยแม่นแหละ <laughs> น้องก็เว้าบ่เป็น
โดย โดยเพิ่นให้เฮามาส่ำใดก็ให้เพิ่นได้หลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ
<laughs> ก็ให้เอื้อยเว้าให้แทนซะ โดย
โดย
เรียกว่าให้ได้สมดัง
ก็
สมคำปรารถนาทุกทุกอย่างเนาะสายบุญมา
แม่น
เพียงอายเพิ่นมาเป็น FC สายบุญมาที่ว่ามีน้ำใจ ฝากเงินมาให้ทางสาวผิดก็ จำนวน 1,000 บาททางพี่ก็ดีใจนำ ขอให้ทาง FC ทางพุ่นแหละเนาะปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บ ก็ขอให้ร่ำให้รวยเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นให้เกิดเนาะสาวผิดเนาะ
โดย
เลย
คือทางสาวพิษนี่ก็ความรู้สึกนี่เป็นจั่งใด
ก็ดีใจเนาะแบบ
โดย
เงิน 1,000นี่ก็เฮาหาก็ได้หลายมื้อเติบเด้เพื่อสิได้
ก็ แม่นเนาะถ้าเทียบใส่เงินเฮาก็
โอ้
โดย
500,000 600,000แล้วเนาะ
โดย
โดยคันไปเกี่ยวข้าวก็ระดับ6มื้อพู้นแหละเนาะ
แม่น6มื้อ7มื้อพู้นแหละ
โดยแม่นแหละ ก็พอเพิ่นว่าให้เพิ่น เบาไปอีกเนาะ
โดย
โดย ไปซื้อนมซื้อหยังให้ลูกเพิ่นก็เบาไปอีกเพิ่นว่า
คือน้องไปเกี่ยวข้าวนี่เพิ่นจ้างเป็นวันคือเป็นผ่อนบ่คือไปได้
จ้างเป็นวัน
โอ้จ้างเป็นวันเนาะยันว่าเพิ่นจ้างเป็นหมัดเป็นหมัดบ่มีเนาะ
โดย บ่ แบบเป็นวันไปเลยแบบวันละแสน
อื ม
เป็นวันเนาะ
ถือว่า 8โมงเช้าหา4โมงแลง
โดย แม่น
โอ้100,000คิดว่าเพิ่นจ้างเป็นหมัดเป็นผ่อนบ่มีเนาะ
อ๋อ
โอ้
ถือว่าเมาฮอดอันไปแต่จักโมงหาจักโมงก็
ก็ ลง8โมงเนาะ
โอ้ไป8 โมงหา4 โมง
8โมงก็ขึ้นตอนเพลน่ะก็11โมงครึ่ง
โอ
อืม
แล้วก็ลงตอนแลงก็บ่ายโมงครึ่งขึ้น4โมง
้
โอ
โอ้
้
ถือว่า4 โมง
กินข้าวนี่กินน้ำเพิ่นบ่หรือว่าใดๆโอ้กินข้าวกินน้ำนี่แม่นกินน้ำเพิ่นเนาะ
โดยกินนำเพิ่น โดย
หมายความว่า
เออ
มื้อนั้นนี่ผู้จ้างเฮานี่กุ้มเลยเนาะ ในอยู่ในกินเพิ่นหับหมดเลย
แม่นโดย
โอ้
ไปนี่เพิ่นมารับบ่คือว่าไปเองบ่
ก็ออกไปนอกนี่แหละก็รถเพิ่นมาเอา
โอ
เอาไป้ถ่าอยู่ทาง
ทางรถเพิ่นมาแก้เอาเนาะ
โดย
โดย
มาหับ ถือว่าไปจักมื้อแล้วซะถ้าผิดตั้งแต่เกี่ยวข้าวมานี่มารับจ้าง
แล้วก็
ไปรับจ้าง2มื้อ
โอ้เฮาก็ไปสองมื้อเนาะ
โดย
ก็ไป
สองมื้อ
รับจ้างสองมื้อเนาะแต่ก็ บะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเตาแน่
เฮ็ดเตานี่ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดอยู่
โอ้ยังบ่ทันไปเฮ็ด
โดยเพราะว่าเพิ่นโทรอยู่ก็ว่า เบิ่งเกี่ยวข้าวเจ้าของก่อนจักมื้อสองมื้อจั่งสิไป
โอ
โอ้
หนึ่งมาก็ยากยามเกี่ยวข้าวแน่เนาะช่วงนี้เนาะ
้
โดย
โดยอยากเกี่ยวข้าวเจ้าของแน่เพราะว่าเป็นฤดูเก็บเกี่ยว
เพราะว่ามัน ได้ค่อยเกี่ยวเด้มันหญ้ามันหลายกว่าข้าว
โอ
โอ้
้
ยอดมาบ่คือดับมาบ่
ดำหั้นแหละแต่ว่า มันบ่อยู่น้ำ
โอ
อื
กับฝ้นยามนี้มันก็ตกแหน่หยุดแหน่หั้นนะ
ม อื
มันเลยบ่อยู่แล้วก็หญ้าขึ้น
ม โอ้ ครับโจะเฮ็ดเตานี่จักมื้อแล้วนะโจะบ่ได้ไปเฮ็ดเตา
สิเป็นเดือนแล้วมั้ง
โอ้สิว่าเป็นเดือนแล้วเนาะ
โอ้ข้าบ่ได้ไปเฮ็ดเตานี่นะ
สิเข้าเดือน
เพราะว่าช่วงหนึ่งนั่นก็พี่น้องน้าสาวเนาะน้าสาวเกิดลูกแน่เนาะ
3 อาทิตย์ โดยแม่น
โดย
โอ้เพิ่นออกไผแล้วบ่
เพิ่นออกแล้วได้
โอ
เป็นอยู่ไผบ่หรืออยู่เย็นบ่
้
อยู่เย็นเพิ่นกิน้
โอ
น้ำร้อน
อยู่เย็น
เพราะว่าเพิ่นผ่าตัดเนาะ
เอาแบบเดี๋ยวเพิ่นผ่าตัด
โดย
โอ้
กินน้ำมนต์น้ำอิหยังนี่นะ
ปัจจุบันนี้ก็อยู่เรือนนั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้
ก็อยู่เรือนแต่เพิ่นยังบ่แข็งแรง
ผักบาดช่างก็แห้งแล้วเนาะ
บัดนี้
โดย
โอ
ก็
้
ข้างนอกมันก็แห้งแต่ย้านภายในมันบ่แห้งเนาะก็ต้องปัวกันไปอีก
แม่น ก็คือว่าแล้วเกี่ยวข้าวนี่สะพิษนี่สิลงไปไทยอยู่บ่นี่ว่าได้นี่
ก็ ฟังเบิ่ง <laughs> ฟังเบิ่งว่าบางเทื่อก็สิลงนำน้าสาวผู้นี้แหละ
ฮะ โอ้ผู้เกิดลูกใหม่นี่บ่
โดย
โอ้เพิ่นก็มีแผนสิไปอยู่บ่นี่
โอ้
โดย <laughs> เพิ่นก็ยังสิเฮ็ด้บัตรอยู่
โอ
ก็คือทางสะพิษนี่มีแล้วบัตรเนาะ
ถ้าเพิ่นแข็งแรง โดยบัตรเก่า
โอ้บัตรเก่าบัตรหยังแต่ท่านได้เบิดอายุติ
โอ้
มันหมดในหัวมันเขียนว่าปี2026
โอ
โอ้้
เดี๋ยวนี้ก็หากา2023เนาะ
อีก 3ปี
ก็ถือว่าไปได้ดนหลายปีอยู่เนาะว่าจะ
แม่นอีก3 ปี
ยันแต่อนาบ่อนจ้ำกาได้เบิดก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> ยังอันนั้นก็ยังอยู่3ใบ
อ่า
เออ
สิได้เฮ็ดใหม่นำตัวนั้นแหละเนาะ
แม่นสิได้เฮ็ดนำตัวนั้น
โดยเพราะว่าเฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมาเด้ต้องได้ไป
ถือว่า
เลย
ตลอดมาเยี่ยมลูกอีกแล้วเนาะ
แม่ปีหนึ่งก็มาละ
โอ้เดี๋ยวลูกก็ให้แม่ได้ดูแลท่าเนาะ
โดย
ก็คือยามเฮ็ดนานี่ก็ยันได้กลับมาเฮ็ดนาอีกแม่นบ่
อืม
คำว่าง่ายงานดีก็สิฝากเงินมาให้เพิ่นจ้างคนไทยคนดำคนอิหยังนั่นแหละคำว่าได้เงินดีหั้นนะ
โอ้ อาๆ
แต่งานที่จะไปเฮ็ดนี่มีแล้วบ่หรือบ่ได้หรือบ่ทันละหาเนาะ
ยัง
โอ
บ่ทันได้หาดอกมัน
้ กะคิดว่ากะคาดว่าสิไปพู้นแหละเนาะ
โดย
โอ้
ก็
กะว่าสิไปพู้นแหละโดยอันนี้ยังดนเนาะเพราะว่าน้าสาวเพิ่นก็ยังบ่ได้แล่นบัตรเดะ
ว่าสิไปอยู่เนาะ โอ
โอ้
ขอบคุณท่านได้เฮ็ดบัตรบ่น่ะสาวนะ
้
โดย
โอ
อื้ ม
เพื่อเพิ่นแข็งแรงก่อนตอนนี้เพิ่นก็ยังอ่อนๆแอดๆอยู่
แม่น
อืม
เกิดลูกใหม่เนาะเพิ่นก็เนาะผ่าตัดแน่เพิ่นน่ะ
โดย
หากลูกน้อยเพิ่นนี่แข็งแรงดีเนาะ
โดย
โอ้ สะผิดกินข้าวเที่ยงแล้วบ่อันนี้หรือบ่ได้นะ
โดยกินแล้วก็มานี่แหละไปกินอยู่เที่ยงแล้วก็ย่างมาเฮือน
โอ
โอ้ยันว่าบ่ทันได้กินข้าวเนาะบ่เชิญ
้ แม่น
ได้กินแล้วตำหุ่ง
โอ
เอ้อ
ตำบักหุ่ง
โดย
โอ้ยันว่าแกงหน่อไม้เนาะ ขึ้นมาติ
แกงหน่อไม้ไปรับจ้างมาเมื่อวานนี่เขาก็แกงหน่อไม้ให้กิน
โอ้ไปดำไป้เกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นนั่นได้
โอ
โดย
เพิ่นก็หาแกงหน่อไม้สู่กินเนาะ
โดย
มาหน้าเจ้าของนี่กินตำบักหุ่งซ้ำมื้อนี้
หากไปนี่เพิ่นมาหาเฮาหรือเฮาไปหางานสาวผิดไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
เพิ่นมาหาเด้
โอ้เพิ่นมาบอกเฮาอยู่เรือนเนาะ
โดยเพิ่นว่าเออไปเกี่ยวข้าวซอยแหน่มื้ออื่น
อืม
ไปถ่ายอยู่นั่นอยู่นี่เด้อ
อื
โอ้เพิ่นมาหาเฮา
ม
โดย
วันละท่านเท่านี้เพิ่นก็บอกเลยเนาะ
โดย
โอ้ ถ้าเฮา สมมุติว่าเพิ่นจ้างถือเฮาก็บ่ไปถ้าบ่พอใจเนาะ โอ
<laughs> ก็คือว่าบ่มีแล้วเนาะมื้อละ50-60คือแต่ก่อน
้
แม่นเดี๋ยวนี้มันยังมันก็แพงแหละเนาะ
โดยก็มีแต่มื้อละแสน
แม่น
อืมต้องแม่นหลักแสนขึ้นเมือเนาะ
โดย
อืม อ่า
อ่ะทางเฮาก็สิบ่รบกวนเนาะบ่เชิดเนาะ
โอเคเนาะสาวบุญมาเนาะ นะ แม่น
ค่ำเติบไปได้เพิ่นอยากไป
โดย
แม่นทางสาวผิดเพิ่น
เกี่ยวข้าวเพิ่นได้เนาะ
นี่ก็สิค้นข้าวแหล้วมัน
ก็
ฮะ
แบบมืดๆเด้
โอ
โอ้
ยอย่าฝนตกห่ำเนาะ
้
โดย
สิค้นข้าวบ่นี่
โดย
โดยไปมัดข้าวค้นข้าว
อืม อื
แต่ว่าแบกเอาเด้เพราะว่ามัน
ม
รถเข้าบ่ได้
โอ้ยังเป็น
มันเป็นตุ่มบ่
บ่แม่น
ยังเปื้อนบ่เนี่ย
<laughs> แบบว่า ดำจิตดำจ่อหั้นนะแบบทาง้นี้
โอ
โอ
แบบ
หม้องใดมีน้ำแล้วกระโดดไป
ชุก้แน่ ชุกแน่บ่ชุกแน่เนาะ
โดย
โอ
มันก็เลยบ่มีทางเข้า
้
แม่นก็เลยอาศัยแบบมัดแล้วก็แบกเอา
อืม อื
โอ้
ม เอาโอเคเนาะสาวบุญมาเนาะ
โดย
ฉันก็ถือโอกาสนี้ลาทางสาวผิดเลยเนาะ
โดย
เจ้าสบายด
สบายด
จ้าสบายีดี
ี
โดยเนาะผ่านไปนั่นก็แม่นการมอบเงินให้สาวพิษเนาะ ก็สาวบุญมาก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีแต่ขอขอบมกขอบใจเนาะคือ ทางผู้ใหญ่ใจดีก็คือทางอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางประเทศเกาหลีเนาะที่ฝากเงินมาให้สาวบุญมาเนาะเพื่อเป็นสะพานบุญ ให้เนาะ เมื่อมา ซื้อนมช่วยอานา สาวพิษเนาะในการเลี้ยงดูลูกเนาะโดยสาวบุญมาก็บ่มีหยังหลายเนาะก็อวยพรชัยให้เพิ่นเนาะ จงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินพันเนาะนอนผันก็ขอให้ได้เงินหมื่นเนาะนั่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเนาะ และสุดท้ายนี้สาวบุญมาก็ ถ้าหากว่าใส่คำถามเนาะในการสัมภาษณ์เนาะหาก บ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยเนาะและสุดท้ายนี้สาวบุญมาก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ